เราจะลองค้นหาวิธีการโหลดแอปกระเป๋าตัง เราจะเข้าทางไหนได้บ้างเนาะช่องทางในการเข้า มีหลายวิธีแต่อีกวิธีหนึ่งที่ลองทำดูก็เหมือนจะง่ายนะคะ เราเข้าไปตรงนี้ที่ Facebook ของเรานะคะ ที่เรามีการแชร์ไว้ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ที่เขามีการ แชร์ เพื่อให้ คนที่สนใจเข้ามาดูข้อมูลว่า เป็นยังไง อันนี้นะคะสำหรับ สำนักงานกินแบ่งรัฐบาลขอเรียนให้ท่านทราบว่ากลุ่มผู้ซื้อและจอง หน้าฉลากปี 2558 ที่ต้องการขายสลาก ผ่านแอปพลิเคชันกระเป๋าตังและถุงเงินทำได้โดยสมัครใช้บริการแอปถุงเงินกรุงไทย www. อะไรเงี้ยค่ะเขาลงมาให้เราเรียบร้อยแล้วเราก็จิ้มไปเลย นี่นะคะสำหรับคนที่ ต้องการโหลด ถุงเงินร้านค้า ซึ่งแบบว่าไม่รู้ว่าจะทำวิธีไหน แต่แบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่เข้าหาง่ายมาก โดยที่เราไม่ต้องไปค้นหาใน Google นะคะ เนี่ยค่ะเราก็เลื่อนไป แล้วเราก็แตะไปตรงนี้นะคะ สมัครร้านค้า เสร็จแล้วเขาก็จะ ให้เราใส่หมายเลขบัตรประชาชนของเรา นะคะ ใส่เข้าไปปึ๊บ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  เบอร์โทรศัพท์ที่เราใช้งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตามกรอกไป เสร็จนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง คือเรามีการเข้าไปแล้ว แต่เราก็ไม่ได้ทำซ้ำอีกนะคะ สะดวก เราก็อ่านรายละเอียดดู อันไหนที่เราเข้าใจไม่เข้าใจอะไรเงี้ยค่ะก็เลื่อนดูเนาะ ก็จะมีสมัครร้านค้าเข้าร่วมโครงการ คือเข้าไปเขาก็ให้ทำตามขั้นตอนไหนแล้วก็ทำตามที่เขาบอกนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ อีกตรงหนึ่งที่น่าสนใจแล้วเลื่อนดูนะคะ เขาจะบอกวิธีการก็คือ 1 สมัครเป็นร้านค้าถุงเงินเนี่ยค่ะตัวนี้ค่ะ ก็แค่ทำแบบไหนบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ อันที่2เลือกสมัครโครงการรัฐบาล ภาครัฐที่ต้องการเข้าร่วม เลือกสมัครโครงการภาครัฐที่ต้องการเข้าร่วมเนี่ยเราก็กดไปตรงนี้ เสร็จแล้ว รอ SMS ยืนยันนะคะ เสร็จแล้วก็จะมา ดาวน์โหลดกระเป๋าถุงเงินนะคะ โดยเข้าไปที่ www.
ถุงเงินกรุงไทย .com นะคะ โหลดมา แล้วก็กรอก เลขเบอร์โทรศัพท์ เพื่อเข้าสู่ระบบแล้วสามารถใช้งานได้ทันที ก็จะมีบอกวิธีการสำหรับคนที่ทำไม่เป็นเนาะไม่เคยทำเราก็ไม่เคยทำเหมือนกัน แต่เราก็ ดูศึกษาดูแล้วเราก็ลองทำดู ค่ะ คลิปนี้ก็จะมี ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทาง ก็ที่เดิมนะคะ อันนี้แชร์ไว้ที่ Facebook อันนี้นะคะ ซึ่งเมื่อสมัครแล้วเมนูจำหน่ายสลากจะขึ้นในระบบของถุงเงินของท่านตั้งแต่วันที่ 11 มีนา 2565 เป็นต้นไป วิธีการซื้อ ขายสลากผ่านแอปพลิเคชันกระเป๋าตังและถุงเงิน อันนี้ก็คลิกได้อีกนะคะ คลิกดูซิว่าเขาให้ทำอะไร อะไรบ้าง สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะคะ ก็จะมี QR code จุดจำหน่าย โดยที่เราไม่ต้องเข้าไป www. ฉลาก 80 บาทเน็ตนะคะ ค้นหาแบบนั้นก็ได้ แล้วก็ถ้าเรามี QR code ตัวนี้เราก็สามารถสแกน แล้วก็ หาจุดที่ร้านค้าเขาตั้งพิกัดไว้ได้ในจังหวัดที่เราต้องการซื้อลอตเตอรี่ในราคา 80 สำหรับคนประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ก็มีหลายแบบแล้วก็เลื่อนดู ก็จะมีบอกวิธีการว่ามีอะไรบ้างเราก็ศึกษาดู นะคะข่าวสารเนาะ อันนี้ก็ ประมาณนี้นะคะ ก็ออกมาปกติ ค่ะ